สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป Random ดวงความรักเนาะ ก็เป็นคลิป Random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาดูกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เปิดมาแล้วนะคะ มี King of Swords นะคะ มี Queen of Swords นะ ราชินีถือดาบ แล้วก็มีราชาถือดาบนะคะ ขึ้นมาคู่กันเลยเนาะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะมีเกณฑ์ในการได้สื่อสารหรือทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนกับเป้าหมายชีวิตของตัวเราเองด้วยนะ ชัดเจน ชัดเจนกับ step ต่อไปที่เราจะก้าวเดินหรือพลังงาน partner คนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ มันรู้สึกว่าคุณชัดเจนกับตัวเองในการที่จะเลือกสรรหรือมีเป้าหมายในชีวิตที่มันชัดมากๆนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้ใช้ประสบการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณแบบมีมามาใช้ในเกี่ยวกับกระบวนการบริหารกระบวนการตัดสินใจให้มันก่อเกิดพลังงานที่ดีขึ้นนะ มีพลังงานการพร้อมจะ support นะคะ จิตใจพลังงานความรู้สึก support กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้ แล้วก็อยากที่จะให้มันเป็นไปใน way ไหน อยากที่จะให้มันมีพลังงานพลังใจที่ดีแบบไหนนะคะ ก็เตรียมพร้อมได้เลยสำหรับการ support ตรงนี้ มนคิดว่าคุณน่าจะมองหาใครที่สามารถ support ซึ่งกันและกันได้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีในแง่มุมของความรู้สึกต่างๆเนาะ เหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวคุณพลังงานเก้าเหรียญขึ้นมา พลังงานคนที่พึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองแบบ เออค่อนข้าง happy คือจะมีหรือไม่มีอีกหนึ่งเหรียญที่จะมาเติมเต็ม คุณก็สามารถจะใช้ชีวิตได้ในแบบของเก้าเหรียญได้ดีนะคะ happy ดูมีความสุขดูมีพลังงานที่แบบว่า happy กับชีวิตแบบนี้ เออ ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกับพลังงานของความโสดหรืออะไรใดๆนะคะ มนว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีกำแพงทางความรู้สึก กำแพงหัวใจบางอย่างที่บอกว่าเรามี criteria มีเกณฑ์ในใจในการที่จะคัดเลือกหรือว่าเลือกสรรใครเข้ามาในชีวิตของเราด้วย ขอดูหน่อยว่าพลังงานต่อจากนี้นะคะ มันจะไปใน step ไหนนะทุกคนไปดูกัน พลังงานนะคะ ที่ชาวธาตุไฟจะได้เจอได้เจอในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มี Two of Cups ขึ้นมานะคะ สองถ้วยค่ะ พลังงานสองถ้วย Seven of Cups นะคะ เจ็ดถ้วย มีสองถ้วยแล้วมีเจ็ดถ้วยนะ ให้ถ้วยมาสองใบเลย และสี่ดาบนะคะ อ่ะมันขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะจ๊ะ มีพลังงานแปดถ้วยค่ะ The Tower นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ คือบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายมีอะไรที่เกินกว่าที่คุณ plan หรือว่าเกินกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้ค่อนข้างเยอะมาก มีพลังงานในรูปแบบของการเดินออกจากสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่ามัน toxic มันไม่ happy มันไม่โอเคนะคะ มันมีเกณฑ์ในการที่เราเองก็จะเลือกในการเดินออกจากสถานการณ์นั้นด้วย อะไรที่มันเป็น red flag เหมือนว่าคุณจะเลือกได้ถูกต้องเลือกได้แบบ เออ เราควรต้องออกห่างจากสถานการณ์นี้ประมาณนั้น มีโอกาสค่ะ มีโอกาสทางความรักที่เข้ามานะคะ พลังงานสองถ้วย มีพลังงานเจ็ดถ้วย และที่สำคัญมี The Tower ฉะนั้นโอกาสทางเลือก อ่า ทางความรักที่จะปรากฏขึ้นมาเนี่ยค่ะ บางทีมันอาจจะมีความปุบปับฉับพลัน รวดเร็วกว่าที่เราคิด หรือว่ากว่าสิ่งที่เราแพลนเอาไว้ สมมุติเราคิดว่าช่วงประมาณนี้มันอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิด หรือว่าคนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะมีความเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของคุณอยู่ไม่น้อยนะคะ เออ แล้วก็อยู่ที่อยู่ใน step ของใน way ของการที่เรามาพิจารณาแล้วก็มาตัดสินใจนะคะ มีพลังงานสี่ดาบด้วย พลังงานสี่ดาบมันเหมือนกับใน step ของการ healing การเบรก การพักเพื่อฟื้นฟู healing เยียวยาจิตใจแล้วก็ฟื้นฟูสภาวะการอะไรต่างๆเนาะ ให้มันแบบว่านิ่งขึ้น ให้มันดูมี step ของการแบบได้ healing ตัวเองมากยิ่งขึ้น เยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย เราไปดูกันว่านะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร แล้วก็ถ้าอยากจะบอกหรือว่าอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างเนาะ มันจะขอใช้เป็นอ่าสำรับตัวนี้นะคะ The Little Prince นะคะ สำรับเจ้าชายน้อยนะจ๊ะ ไปดูกัน มีพลังงาน Hierophant นะคะขึ้นมา Hierophant มี The Chariot ค่ะ มีพลังงาน The Chariot สองดาบ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า ห้าถ้วยค่ะ เป็นรูปแบบของคนที่เขาน่าจะรู้สึกเสียดายเสียใจในเอ่อแบบกับสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะมนคิดว่าช่วงเวลานี้น่าจะมีคนที่เขาเสียดายในตัวคุณนะคะ โอกาสที่มันผ่านพ้นไปหรืออะไรก็แล้วแต่ อยากได้รับโอกาสในการเปิดใจในการได้เริ่มต้นถามว่าคุณมีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไหมมันก็ต้องบอกว่ามีนะ มันมีพลังงานที่แบบว่าอาจจะได้เริ่มต้นหรือให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะแล้วคุณมีช้อยมีตัวเลือกมีทางเลือกนะ ที่จะเข้ามาในเรื่องของความรู้สึกของเรา ฉะนั้นมันก็อาจจะมีความลังเลที่จะต้องตัดสินใจนะอยากให้คุณ clearing ปัญหาให้ดี หาจุดกึ่งกลาง หาทางออกของปัญหาให้ได้นะ รู้จักปล่อยวางนะคะ ปัญหาบางอย่างมันไม่ได้แก้ด้วยตัวเราคนเดียวไง แล้วก็มันเป็น step ของการที่คุณอาจจะอยู่ใน way ของการวางแผนวางแผนกับสิ่งต่างๆ เพื่อให้มันเดินหน้าแบบไปในทิศทางที่คุณต้องการ รวมถึงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ Energy ประมาณนี้ ดูคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ มีพลังงานสามถ้วยค่ะ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ King of Cups ราชาถือถ้วย แล้วก็มี The Magician ค่ะ เป็นพลังงานเรื่องของแรงดึงดูด เป็นพลังงานเรื่องของทิศทางที่มันจะไปต่อหรือใน step ใดๆนะคะ มันคิดว่ามันมีความเรื่องของความเป็นเพื่อน เรื่องของ connection อะไรในชีวิตเนาะ เอ่อ คุณอาจจะได้เจอได้เจอใครบางคนนะคะ จากการที่คุณไปงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคม หรืออะไรที่มันเปิดโอกาสให้คุณได้เจอ connection ใหม่ๆในชีวิตนะคะ อาจจะ keep กันไว้เป็นกัลยาณมิตรแบบนี้ก็ได้ มันคิดว่าคุณมีเกณฑ์ในการได้ดึงดูด partner หรือได้ดึงดูดพลังงานที่คุณเคยคิดว่าเอออยากจะ manifest เข้ามาในชีวิตนะคะ อาศัยดูเรื่องของความจริงใจค่ะ แล้วก็ดูว่าคนคนนี้เขาเข้ามาพร้อมที่จะปรับตัวนะคะ หรือว่าพร้อมที่จะเข้าอกเข้าใจในความเป็นคุณหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ขอให้ได้พบเจอกับเรื่องราวความรักนะคะ ที่ดีต่อใจนะคะ ก็คลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ไม่อยากให้เก็บไปคิดมากนะคะ ขอให้ได้เจอกับพลังงานดีๆในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ